สวัสดีครับลุงอ้วนกลม Channel นะครับ วันนี้ลุงอ้วน มาที่จังหวัดแพร่นะครับที่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาจะกลับบ้าน กลับกรุงเทพกันแล้วนะก็เลยมา หาของไปฝากคนที่กรุงเทพหน่อยนะ นี่เลยครับ ส้มฮะเต็มต้นเลยนะ ส้มที่ อำเภอวังชิ้นนะครับ เป็นส้มที่แบบว่า อร่อยหวาน หวานมากนะฮะ ชิมแล้วหวานนะ มันไม่เปรี้ยวไม่อะไรมันอยู่ที่ดินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ดูนะเต็มต้นเลยนะ นี่ฮะ ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ โลละสี่สิบห้าสิบ นะ ฝั่งนู้นก็มีเยอะ เดินไปนะครับ แม่เปียบนะ นะครับ ต้นนี้ลูกใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลย ข้างบนก็มีนะครับ ไกลๆเลยเนี่ย ตอนนี้แม่กำลังเก็บอยู่เดี๋ยวขอตัว ไปเก็บช่วยแม่ก่อนนะครับ ก็ต้องดูก่อนว่าต้นไหนหวานนะฮะ อุณหภูมิตอนเช้าวันนี้วันที่เก้านะครับ เก้ามีนาอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามองศานะฮะ แต่ถ้าเป็นกลางวันนี้โอ้โหร้อนตับแตกนะสามสิบเจ็ดองศานะครับ โอเคแม่ปีนเก็บนะครับ เลือกคัดไซส์ นี่ก็ได้นี่ครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะฮะ นี่ฮะ ลองชิมนะ อือหือ โคตรหวานเลยครับ หวานมาก โอเคผ่านครับ หวานมากๆเลย กรุงเทพก็โลละเจ็ดแปดสิบนะไซส์นี้ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ